สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาอัปเกรด Senior Knight Moon นะ ให้กลายเป็นนี่เลย Paladin Moon นะคะ ก็ตัวใหม่ที่เข้ามาในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้าย สุดท้ายเลยนะ ก็คือวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ เป็นวันสุดท้ายที่เมื่อเราอัปเกรดตัวนี้แล้วเนี่ย เราจะได้ mission ที่เราจะได้กบแดง แปด ดาว กลับมา หนึ่ง ตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบต้องรีบนะ อันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาอัปเกรดตัวนี้กัน มา หลายๆคนนะถามว่าอยากจะอัปเกรดเนี่ยทำไมผมถึงอัปเกรดไม่ได้นะคะ มีตัวแล้วจะอัปเกรดเนี่ยแบบนี้ผมก็ทำเลเวลเต็มแล้วนะคะพี่ แต่ว่านี่นะมันต้องดูตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันต้องทำให้กลายเป็น max level ด้วยนะคะ ตอนนี้มันเห็นไหมมันจะเขียนว่า up to four times แบบนี้นะคะ แปลว่าสามารถที่จะบวกได้อีก สี่ ครั้งนั่นเอง max level มันไม่ได้จบแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ มันสามารถเพิ่มได้อีกนะคะ โดยที่จะต้องเพิ่มโดยการใช้ตัวที่เหมือนกันแบบนี้ หรือว่าใช้กบแดงนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวนะเรามีกบแดงอยู่สามตัว ซึ่งไม่พอ แต่ว่าพี่กูมีนี่นะ อ๋อมีตัวนี้ค่ะ Novice Knight Moon ตัวนี้เนี่ยถ้า Evo ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นตัว แปด ดาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ Evo ตัวนี้ก่อน นี่ ตัวนี้เป็น เจ็ด ดาวนะ ก็ใช้กบแดง เจ็ด ดาวนั่นเอง นี่ จัดไปใช้ให้คุ้ม ใช้ให้คุ้ม โอ้โห เกือบหมดเลยทีเดียวกบ กบเกือบหมด นี่บวกไปแล้วนะคะ เป็น แม็กซ์ แล้วนี่บวก สี่ ครั้งแล้วนะคะ เห็นไหมนี่มันบวก สี่ ครั้งแล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราต้องทำให้เลเวลมันเต็มด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เอาไปเก็บเลเวลก็ต้องหาตัวอะไรมาบวกเพิ่ม นี่ ให้กลายเป็นเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้ นี่พอเต็มแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะคะ กลายเป็นระดับ master นะคะ เราก็เอาไป evo นะเนี่ยจาก Novice Knight Moon นะคะ จะกลายเป็น Senior Knight Moon เนี่ย ก็นี่เลยใช้ของตามนี้นะคะ Evo ไป เรียบร้อย มา นี่นะคะ เรามีสองตัวแล้ว เราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งละกัน ล็อกไว้ก่อนนะคะ จะอัปเกรดทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้บวกเลยสักครั้ง มันต้องบวก บวกเพิ่มเนาะ เออ บวกเพิ่มก็นี่เลยใช้ตัวที่เหมือนกัน อย่างที่บอกนะคะ ใช้ตัวเหมือนกันค่ะ เอาตัวนี้ล็อกอยู่ ปลดล็อกแป๊บ ใช้ตัวเหมือนกันบวกกันแบบนี้นะฮะ จัดไป แล้วก็เราไม่มีตัวเหมือนกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยต้องใช้กบแดงนะคะ กบแดง โอเค จัดไป บวกสี่นะ ก็คือเมื่อกี้บวกตัวเองทีนึงใช่ไหม แล้วก็กบแดงอีกสามตัว เอาสกบแดงแปดดาวหมดสต็อกอีกแล้ว <laughs> หมดอีกแล้ว เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้กลายเป็นเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ max เลย ก็บวกครบสี่ครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นมันจะกลายเป็นระดับ Super Master นะคะ เราต้องจัดอีกเป็น Ultra Evo นะคะ ซึ่งของที่จะใช้ในการ Evo เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เราก็สามารถหาได้จาก Special Stage นะคะ Material พวกนี้นะคะ มี Void Rune หก อันนะคะ มี Adventure Rune หก อัน มี Fury Rune หก อันนะคะ มี Destructive Jewel นะคะ หก อัน Godly Jewel อีก หก อัน แต่ว่า Godly Jewel นะคะ ไม่สามารถหาได้จาก Special Stage นะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องไปทำการสร้างใน lab เรียวนาด lab เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถหาได้ภายในเกมนะ มา เราจะมา Evo นี่ จะกลายเป็นตัวนี้จะแข็งแกร่งแล้วนะคะ <laughs> มา จัดไปอีก แปดแสน ลุย เรียบร้อย skill ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Holy Blessing นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน น้องมูน แน่ skill แรกนะคะ นี่ Holy Blessing นะคะ ตัวนี้นี่ทำอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้เป็น skill แรกนะ skill แรกเนี่ยจะทำให้เพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็ แล้วก็จะ cancel ally debuff อันนี้หมายความว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆในทีมนะคะ โดน skill debuff หรือว่าโดน skill ที่แบบ เป็นพวกคำสาปที่จะทำให้ buff เราหายไปอะแนวนั้นนะคะจะ cancel ออกนะคะ ก็คือจะเป็นตัวช่วยเพื่อนนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายคือ hit rate นะคะ อ่าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ ส่วนอีก skill หนึ่งที่ได้มาจากหลังการ Evo เป็น Ultra Master นะคะ ก็คือ skill ที่เพิ่มพลังโจมตี สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับอีก skill หนึ่งคือ อ่าลดอัตราการหลบหลีกของ ศัตรูลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที ซึ่งเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอ่อ attack speed หรือว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ย เป็น slow คือช้ามาก แล้วก็ move speed ยังดีหน่อยที่เป็นระดับ fast นะคะ หรือว่าพอที่จะเร็วระดับหนึ่ง นี่เพิ่มเลเวลไปสักนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เลเวล หนึ่งร้อยสี่ นะ ก็จะเห็นว่าเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เลือดเยอะมาก อันนี้นี่ถ้าใส่ของบวก เลือดเข้าไปอีกนี่น่าจะ อลังการมากๆสำหรับตัว เอช พี หรือว่าเลือดนะคะ โอเคมาใส่ ก็ใส่ค้อนเนาะ เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่ใช่ค้อนนี้นี่ นี่ นะคะ ใส่ค้อนไปนะคะ โอ้โห อันเดียวก็เพิ่มไปห้าล้านแล้วนะตอนนี้ มา มาดูเสื้อ เสื้อนี่บวกอย่างเยอะอะ เท่าไหร่ สิบล้านเข้าไปแล้ว <laughs> โอ้โห เยอะจริงๆ เดี๋ยวนะ อันนี้บวกอะไร อันนี้แหละ อันนี้บวกโหดมากนะคะ มิกุนี่โคตรโหด นี่ สิบสี่ล้าน โอ้โห อันนี้ถึกแบบ เรียกว่าถึกโคตรโคตรเลยดีกว่า แล้วดูพลังป้องกันดิ ป้องกันนี่แบบ คือเอาไว้เป็นตัวชนจริงๆอะชนแบบ ชนเฉยๆเลยอะ <laughs> ชนแบบโคตรชนอะ นี่คือถึกมาก โอ้โห แม่เจ้าถึกมาก เราลองเอาไปใส่ตัวนี้ไหมแทนตัวนี้ คือจริงๆจากที่พี่กูเคยดูมานะ ตัว ตัวเนี้ยเน้นหลบใช่ปะพี่กูเน้นหลบนะคะ แต่ว่าตัวตัวเนี้ยใส่เน้นเน้นเลือด เนอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ตัวนี้นี่อาจจะต้อง เดี๋ยวทำคลิปเป็น วี เอส Series ดีกว่า แล้วค่อยมาดูกัน ค่อยมาตัดสินว่าตัวไหนจะเจ๋งกว่านะคะ เดี๋ยวเราลองไปเล่น Paladin Moon ให้ได้ดูกันนิดนึง เล่นในไหนดีอะ arena ไหม ถึกอย่างเดียวมันก็ไม่ช่วยนะ จริงๆ ถ้าสมมติว่าโจมตีไม่ได้อะ เนอะ นี่ไง ออกไปละ ถึกแน่นอน นี่ ถึกแต่ไม่หลบนะ เออ คือไม่หลบเลย โดนทุกดอกเลย ซึ่งมันจะไม่ตายนั่นแหละ แต่แบบ แต่ก็ฆ่าเขาไม่ได้เหมือนกันนึกออกวะ นี่ไง มีความถึก มีความถึกสูง ถึกมาก เหมือนตู้เย็นเคลื่อนที่ว่างั้นเถอะ ถึกโครดถึกโครด ดูดิ แต่โจมตีเขาไม่ได้เลยนะ <laughs> ถึกไป คือนางถึกมากอะแต่ว่าโจมตีใครไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาแชมเปญ <laughs> เอาแชมเปญไปช่วยหน่อย นี่ น้องถึกมาแล้ว ปึ๊บ แต่ skill เนี่ย skill นางก็โอเคนะ แต่นี่คือนางค้างอยู่ค้างค้างค้าง มีความมีความโดน stun อยู่ stun คือเลือดไม่ลดเลยอะดูเลือดดิ เลือดไม่ลดเลยนะ ถึกมาก ยืนเป็น <laughs> ยืนเป็นเสาเลย แล้วโจมตีช้ามาก <laughs> แต่ดูดิเลือดยังไม่ลดเลยอะ คือ คือก็ถึกอะ ช่วยอะไรไม่ได้เลยอะการโจมตีของนาง นี่ อันนี้เป็น skill สองนะคะ หูลองคิดดูว่าถ้า Paladin Moon นะ แล้วใส่หลบ ใส่แหวนหลบสักอันน่ะ หูยก็ลำบากแล้วนะ เพราะเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าใส่แค่สองชิ้นใช่ปะ เลือดก็ประมาณเก้าล้านนะคะ แล้วก็ใส่แหวนหลบไปอีกอันหนึ่ง นี่ก็คือจะพลิ้ว เนอะ นี่น่าจะฆ่ายากมากอะ เออ เหมือนที่เราเจอแบบ พอเจอมูนแล้วเราจะแบบฆ่าไม่ค่อยตาย เพราะนางถึกมากไง ถึกจริง ไปดูความถึกของนางกัน ถึกเหลือเกิน ทำไมดูหลบไม่ค่อยได้ เอาตัวออกมาช่วยหน่อย นางเดินประชิดกว่าเนาะ ถ้าเทียบกับโพไซดอนน่ะ ระยะนางใกล้กว่านะคะ เอาโพไซดอนตายไปละ ระยะนางใกล้กว่า แล้วก็ดูน่าจะถึกกว่าด้วยนะ เดี๋ยวต้องทำ วี เอส Series ซะแล้วนะคะ มีน้องๆหลายคนขอมานะ เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันใน วี เอส Series ได้เลยสำหรับ ตัว Paladin Moon กับ Poseidon นะ มีแต่คนขอมานะ เพราะฉะนั้น จัดไปจัดไปนะคะ <laughs> ในนี้เราอาจจะรีวิวได้ไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับตัว Paladin Moon นะ บอกเลยว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการชนได้ค่อนข้างดีมาก เพราะว่าระยะ ระยะค่อนข้างแคบมากๆนะคะ เหมือนอย่างที่เคยบอกไปว่า attack range ตัวเนี้ย คือมันเป็นระยะในการยืน สมมุติว่า ระยะมันไกล มันก็จะยืนไกล นึกออกไหมเหมือนตัวโพไซดอนน่ะ โพไซดอนมันจะไกลกว่านิดนึง เนาะ โพไซดอนมีระยะนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ประชิดมาก นะคะ นี่ โพไซดอนเนี่ย range เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ก็มากกว่านิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูน้องรันก่อนน้องรัน เพราะน้องรันเนี่ยเป็นตัวที่คนชอบใช้มาก แล้วก็นางจะวิ่งประชิดตลอด ถ้าเป็นน้องรันว่าปะ เดี๋ยวดูน้องรันดีเท่าไหร่ น้องรันนะ Attack Range อยู่ที่ สามสิบห้า ตัวนี้ ตัวนี้ สามสิบ น้อยกว่าน้องรันอีกอะ นี่ยืนใกล้กว่าใช่ไหม ยังจะมียืนใกล้กว่าอีกเหรอ <laughs> โอ้ยตัวตัวชนนี่สงสัยต้อง ต้อง วี เอส Series กันยาวๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันละกันทีละตัวเนาะสำหรับวันนี้ก็สำหรับ Paladin Moon ค่ะ อัปเกรดแล้วเป็น Ultra Master เนี่ย ก็ช่วยได้เยอะเลย เพราะว่ามี skill ที่ลดอัตราการหลบหลีกของคู่ต่อสู้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชื่นชอบ Paladin Moon พี่กูแนะนำว่าถ้ามีตัว แปด ดาวอยู่เนี่ย แนะนำให้ทำเป็น Ultra Master ดีกว่า เพราะว่า skill เจ๋งกว่าเยอะเลยนะคะ ช่วยในการดันทีมด้วย แล้วก็ช่วยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหลบหลีกลดลงด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับน้องๆหลายๆคนที่อยากจะปั้นนะคะ ตัว Paladin Moon ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วย วันนี้พี่กูลาไปก่อน ส่วนใครที่อยากจะให้ทำคลิปแบบไหนหรือว่าอยากจะดูอะไรเนี่ย รบกวนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วเราจะมาอ่านกันนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกม Line Rangers บ๊ายบาย